Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นที่ทราบกันดีนะครับที่หลายๆคนที่เกิดมานะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในสู่ตัวโลกของคริปโตเนี่ยมักที่จะได้ยินคำว่านะครับให้ซื้อในวันที่แดงให้ขายในวันที่เขียวเนาะก่อนหน้านี้นะครับแดงก็จะมีในส่วนตัวกลุ่ม 2 กลุ่มถูกไหมครับบางคนก็อาจที่จะมีบ่นบ้างถูกไหมครับแต่บางคนก็ถือว่าโอ้ยแม้จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ฉันต้องเก็บแล้วนะตอนนี้ครับก็ขึ้นมาประมาณสักนะครับ 10% 14% บางตัว 13% ก็อัพราวๆนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่สดใสเนาะส่วนใครจะตัดสินใจขายในการทำกำไรที่ 10% นี้ก็นะครับจัดได้เลยนะแต่สำหรับใครที่หวังจะเก็บถือยาวนะครับบางคนแม้ตอนเนี้ยอาจที่จะคิดอยู่ในใจซะด้วยซ้ำว่าแม้ขอแดงอีกรอบนึงสินะครับแดงสักหน่อยนะครับแดงตอน สิ้นเดือนเลยก็ยิ่งดีนะจะได้แบบเอาเงินสิ้นเดือนนี้เก็บเนาะอ่ะบางคนอาจจะหวังแบบนั้นถูกไหมครับแต่จังหวะบางครั้งบางทีมันก็ไม่ได้มาให้เราถูกจังหวะสักเท่าไหร่มันมักจะมาในช่วงของที่เราแบบไม่ได้มีเงินเก็บอะไรแบบนี้เนาะก็ถือว่าบางคนอาจที่จะเสียดายไปไม่เป็นไรครับนะครับอาจที่จะเก็บเงินไว้ไม่ได้ซื้อตอนสิ้นเดือนอาจที่จะไปรอซื้อกลางๆเดือนหรือนะครับราวๆวันที่เนี้ยเหมือนกับรอบนี้ก็เป็นได้นะก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะแต่อาจที่ต้องไม่เป็นต้องเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในส่วนของตัว Spot Bitcoin ETF เนี่ยก็ยังมีการติดลบอยู่นะอาจจะเป็นได้ครับว่าอาจที่จะบวกมารอบนี้อาจจะบวกไม่แรงนะครับอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถที่ยังเข้าเก็บได้ทัน Ethereum ETF ก็เช่นกันนะครับลดลงมา 5% นะครับ 5.5% ประมาณนี้เนาะก็ถึงแม้ว่าเห็นไหมครับ Ethereum จะลดลงมาแต่ว่ารอบนี้เหมือนกับนะครับฝืนนะครับเอาคอยตัวเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นเหรียญมีมหรือว่าเหรียญเอาคอยเล็กๆเนี่ยกลับบวกขึ้นมาแบบไม่ได้ตาม Ethereum นะหรือว่านะอันนี้อาจจะเป็นความนะครับฝืนขึ้นมาของตลาดที่แบบเฮ้ยฉันจะไปแล้วฉันไม่สนข่าว สงครามหรืออะไรแล้วเนี่ยฉันอยากจะไปฉันก็ไปฉันไม่อยากจะไปฉันก็ไม่ไปอะไรแบบนั้นเนาะอาจที่จะกลับมาดูในส่วนตัว movement นี้ว่าเอ้ยบางที Bitcoin กับคริปโตเนี่ยอาจที่จะไม่ได้สนใจอะไรเลยไม่ได้สนใจสงครามไม่ได้สนใจเศรษฐกิจเนาะอยากจะขึ้นก็ขึ้นอยากจะลงก็ลงก็อาจจะต้องดูนะครับ indicator หลายๆตัวประกอบกันนะและที่ก่อนหน้านี้นะครับวันก่อนพี่ใหญ่ Michael Saylor เนี่ยได้โพสต์ตัวติดตาม Bitcoin ออกมาถูกไหมตอนนี้ครับพี่ใหญ่ Michael Saylor หรือ Michael Strategy นะครับก็ได้ซื้อ Bitcoin มาประมาณสัก 245 BTC นะครับก็ถือว่าน้อยนะปกติแกจะจัดเป็นพันเนาะแต่ว่าไม่แปลกครับเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยแกจัดไปเป็นพัน BTC ไปแล้วนะครับตอนที่ Bitcoin มันลงมาแดงๆเนาะแต่ตอนนี้มันแดงลงมากกว่าอาจจะไปว่าหาเงินไม่ทันหรือเปล่าก็เลยจับได้แค่นี้เนาะก็มูลค่าที่เขาซื้อกันมาก็26 ล้านเลยทำให้ตอนนี้นะครับการถือครองของเขาเนี่ยอยู่นะครับ 592,345 BTC นะทั้งหมดที่เขาถืออยู่นะอ่ะก็ถือว่ายังเก็บอยู่เรื่อยนะ เพราะเป้าของเขาคือ2ล้าน1แสน BTC นะครับที่เขา เล็งเอาไว้อะนะ แล้วก็นะครับยังมีส่วนตัว Sequans นะครับเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในหลักทรัพย์นะครับ เตรียมที่จะระดมทุน 300นะครับ84 ล้านดอลลาร์เพื่อที่จะเข้าซื้อ Bitcoin เช่นกันนะ แล้วก็นะครับยังมีบริษัทของนอร์เวย์นะครับที่จดทะเบียนในหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็นะครับประกาศออกมานะครับสำหรับแผนการลงทุน Bitcoin มูลค่าที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ก็คือ 1.2 พันล้านนะครับเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ ซึ่งบริษัทนั้นก็คือนะครับ Green Mineral นะครับอ่ะก็ต้องมาดูกันครับว่าเริ่มเข้ามาแบบนี้นะครับ Bitcoin ในอนาคตจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวดีนะครับ ตอนนี้มาจากบูมเบิร์กเนาะตามหน้าจอเลยครับ ตอนนี้นะครับ BNB กำลังเข้าสู่ NASDAQ ในเร็วนี้นะ ถือว่านะครับอาจจะเป็นมุมมองขาขึ้นก็ได้เพราะว่าบูมเบิร์กรายงานออกมาให้จริงแล้วก็มีหลายๆคนนะ ที่เขาต้องการจะผลักดันในส่วนของตัว BNB ให้เข้าสู่ NASDAQ เนาะอ่ะก็ก่อนอันนี้นะครับมีในส่วนตัว Coinbase เลยพวกนี้เข้าไปแล้วตอนนี้ BNB อาจที่จะตามรอยเข้าไปก็ได้นะครับ CZ ก็ออกมาคอมเมนต์ด้วยนะอาหารนี้คือสิ่งที่นะครับนักลงทุนอาจจะอยากเห็นนะครับ เพราะว่านักลงทุนที่ถือ BNB อยู่เนี่ยอาจกำลังรอเรื่องนี้อยู่ก็เป็นได้นะครับ อ่ะก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ราคาพุ่งแรงๆเนี่ยก็ถือว่าดีใจด้วยสำหรับแฟนๆของ BNB ที่มีเก็บไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญน้ำดีอีกเหรียญหนึ่งของตัว BNB Chain เนาะแต่สิ่งที่เราสนใจจริงๆ กลับไม่ใช่เรื่องนั้นครับ เรากลับสนใจในส่วนของตัวการปริ้นเงินของ Tether เนาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาได้มีการปริ้นออกมานะครับ 1,000 ล้านเนาะตอนนี้ก็ได้มีการปริ้นออกมาอีกนะครับ 1,000 ล้าน ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วครับว่ามีการปริ้นบ่อยๆแบบนี้ ยิ่งทุกอาทิตย์เนี่ยยิ่งดีนะครับหมายความว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาจะเอามาสู่ในส่วนตัวโลกคริปโต ซื้อคริปโตอะไรแบบนี้ถูกไหมและนั่นมันจะทำให้ตลาดนี้เขียวเนาะรอบนี้นะครับเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าปริ้นได้ประมาณสัก 3 ครั้งหรือ 6 ครั้งเหมือนกับก่อนที่ Bitcoin จะ all time high ตอนปริ้นแบบโอ้ทุกอาทิตย์เลยเนาะเกือบทั้งเดือนนะครับอ่ะแบบนั้นก็ถือว่าอาจจะมีโอกาสนะที่ทำให้มันพุ่งไปแบบแรงๆ all time high ใหม่ แต่นี่นะครับขอเป็นอีกประมาณสัก 3,000 ล้านแบบเนี้ยก็มีโอกาสนะครับที่โลกของคริปโตเนี่ยจะเขียวฟินต่อไปอย่างนี้อีกสักหน่อยนึงนะ แล้วก็เรามาดูสู่ตัวแนวโน้มนะครับของโลกของคริปโตนะอันนี้ต้องมองเป็นแบบระยะไกลๆเลยนะสำหรับคนที่นะครับมองระยะไกลนะครับแล้วก็ถือนานก็คืออดัมแรงนะครับเขาออกมาฟันธงเลยว่าเทรนนะครับบริษัทต่างๆในการสะสม Bitcoin มันคือ altcoin season ของยุคใหม่ของโลกของคริปโตนะอันนี้ก็ถือว่าเห็นด้วยนะครับเพราะว่าการที่บริษัทต่างๆเนี่ยเริ่มสะสม Bitcoin เริ่มสะสมพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้นะครับมุมมอง ความเชื่อมั่นนะครับของนักลงทุนเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเนาะโดยนะครับอดัมเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงนะครับแล้วก็ให้ความเห็นว่านะครับการที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยค่อยๆนะครับทยอยสะสมพอร์ต Bitcoin เข้าไปนะมันก็จะกลายเป็นนะครับ altcoin season ใหม่เนาะถือว่าเป็นสายเก็งกำไรแล้วก็แนะนำนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยคนทิ้งเอาคอยไปนะเอาคอยแบบตัวธรรมดาเนี่ยคือทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็หันมาถือ Bitcoin ดีกว่าเพราะว่า Bitcoin นะครับมันคือตัวที่บริษัทห้างร้านต่างๆหรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยกำลังเล็งอยู่นะฮะถึงแม้ว่าจะเก็บเล็กเก็บน้อยแต่ว่าผสมหลายๆตัวเนี่ยก็ถือว่าเยอะพอตัวนะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็เพิ่งให้ดูไปนะครับ top 100 บริษัทเนาะที่มีการเก็บ Bitcoin เข้าไปก็รวมกันแล้วกว่า 860,000 BTC เข้าไปแล้วนะซึ่งนะครับถ้าเกิดเรามองตัวเลขจากกระแสการสะสมในรอบของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ถือว่าโหจำนวนบริษัทที่เข้ามาถือ Bitcoin เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับจาก 124 แห่งกลายเป็น 240 แห่งภายในเวลาแค่สัปดาห์เท่านั้นนะครับคิดเป็นประมาณสัก 3.97 นะของอุปทาน BTC นะที่เขามีการถือเข้าไปทั้งหมดเนาะเพื่อนๆก็สามารถดูได้นะครับตามหน้าจอนี้เลยนะว่าแหมเขามาเก็บเยอะจริงๆนะครับและที่สำคัญนะเขาบอกว่านะครับให้ทุกคนเนี่ยหนีจากเอาคอยไปนะแล้วก็ไปเก็บ BTC จะดีสักกว่าเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับเพราะว่า BTC ถึงแม้ว่านะครับจะเป็นเอาคอยน้องใหม่อย่างที่เขาพูดว่าเฮ้ยมันจะเป็นเอาคอยน้องใหม่นะอันนี้ก็ถือว่าเขามองไปในมุมมองของว่าเฮ้ยบริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาสนใจแล้วก็ลงทุนตัวนี้มากกว่าเนาะแต่สำหรับใครที่ชอบความกระชุดกระชาดก็ต้องเอาคอยที่เป็นตัวเอาคอยธรรมดาแหละ Ethereum Solana XRP หรือเอาคอยอื่นเนี่ยพวกนี้นะครับ พายพวกนี้นะก็ถือว่ามันจะขึ้นแรงแล้วก็ลงแรงเนาะสำหรับคนที่ชอบความแรงแต่สำหรับใครที่นะครับชอบความแรงก็ต้องเตรียมใจด้วยครับว่าขึ้นแรงลงแรงเนาะบางคนชอบเนิบๆก็ไป Bitcoin ดีกว่านะแล้วก็เมื่อกี้นะครับนอกจากพี่ใหญ่ Michael Saylor จะซื้อเข้ามาแล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งบริษัทก็คือ Meta Planet เนาะเขาก็ยังไม่ได้หยุดสะสมนะครับก็มีการทุ่มเงินนะครับเข้าไปอีกนะครับในการจัด Bitcoin 1,100 BTC นะดันพอร์ตของเขาเนี่ยแหมโตขึ้นมาเลยนะครับก็ทุกๆครั้งนะครับที่เขามีการซื้อเข้ามาก็แน่นอนอยู่แล้วครับมันมักที่จะทำให้หุ้นของเขาบวกเนาะอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากนะครับเพราะว่าในส่วนของตัว Meta Planet เนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งนะที่เขาเนี่ยต้องการที่จะเก็บ Bitcoin ให้ได้มากที่สุดเหมือนกับพี่ใหญ่ Michael Saylor เนาะซึ่งนะครับบริษัท Meta Planet เนี่ยเขาก็ได้รายงานผลตอบแทนนะครับ BTC ที่บริษัทเนี่ยมีการเก็บเอามาไว้นะครับปัจจุบันเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณสัก 107% โอ้โหก็ไม่น่าแปลกนะที่เขาเนี่ยจะเห็นศักยภาพของมันแล้วก็เก็บมันมาเรื่อยๆนะครับโอเคนะนี่คือสิ่งที่ BTC ทำได้ที่พี่ใหญ่ Michael Saylor เขาพยายามจะบอกบริษัทหลายๆแห่งอยู่และถ้าเกิดว่าหลังจากนี้นะครับบริษัทหลายๆแห่งก็เห็นบริษัท top 4 top 5 นี้นะที่มีการเก็บเข้ามาแล้วนะครับหุ้นของตัวเองโตเนี่ยอาจจะทำให้หลังจากนี้เหมือนพี่ใหญ่บอกกันเลยว่ามันจะหายากมากขึ้นแล้ว Bitcoin จะเป็นของแบบของ rare สำหรับคนที่มีเงินเท่านั้นอะไรแบบนี้นะ แล้วก็นะครับหนำซ้ำว่าตอนนี้นะครับคริปโต ETP ก็ยังมาแรงเนาะหลังจากที่ได้มีการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้ามา 1.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นความผันผวนของตลาดก็ตาม เพราะว่าดูเหมือนว่านะครับยังมีมือนะครับที่สนใจนะครับในส่วนตัวโลกของคริปโตต่อเนื่องเนาะเพราะว่าล่าสุดเลยนะครับ CoinShares นะครับก็ได้มีการเปิดเผยกองทุนนะ crypto ETP นะครับที่มีเม็ดเงินไหลเข้ามานะจากทั่วโลกคือจากที่มีการไหลเข้ามาในช่วงของตัวสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยนะครับมีการทำลายสถิติใหม่ถึงนะครับ 15.5 พันล้านดอลลาร์เนาะในขณะที่นะครับบริษัทต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการทยอยทยอยกันเก็บเนาะนี่คือเรื่องที่ดีนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้ตามหน้าจอเลยนะว่ามี Bitcoin เท่าไหร่ Ethereum เท่าไหร่นะครับ XRP Solana Sui อะไรแบบนี้เท่าไหร่นะอ่ะก็นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่านะครับมันมีเงินไหลเข้ามาแบบนี้แสดงว่ามันยังมีคนต้องการที่จะเก็บอยู่ แล้วการที่เขาจะเก็บทำหมายความว่าเขาอาจจะมองเห็นอนาคตว่ามันสามารถไปได้นั่นเองครับ เอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ